สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเองสิลงไป เองสิไปตรงกับแม่
มาให้โอนเบิร์ดนี่จะบอก
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
อย่าพาวอย่าพาว บาลาสก่อน จะไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนยางไป ไปเปลี่ยนเสื้อญี่ปุ่นไปถ่าย อะไรยัง
ได้ยังนะ
อาต้าของฝากจากโรงพยาบาลนี่
ต่อ
ครับ
ตัวละแปดสิบพันเอามาให้กู ซื้อมาให้มาจ่ายให้กูพร้อม
ได้หลายๆเลย ป้าโอ้ยสุดยอดความงาม
เอาก็งามเลยเนาะ
ไปได้ใส่เจ้าว่ะตาเอ๋ยเจือลงบ้าน
แต่ป้าผู้แป้ก็ยังบ่ได้เด้อ
เลย
ดาม
ใจลุงบอยหลายๆเด้
มึงเอาเขามาจอดยังกระหลดนะ
เอาออกไหม
หืมึงเห็นอยู่มันกรีดนี่
มั่ว
เจ้าโดนคนเดียวแล้วเขาไม่โดนได้
โอ๊ย
ว่ามีไปดำนา ผลมัน
เอายังพอแล้ว
เขาไปใส่เบอร์ซูบอกกูประกาศตั้งแต่เมื่อคืนยังบ่เห็นไผมา เออก็สร้าง พายุดีเปรชั่น เจดำ
ต้องหาว่าแม่ลูกคนใหญ่หน้า
นี่คือข่าวร้ายของเธอ
เอ้ยข่าวดีที่สุดเลย
เอ้า พี่น้องเปิดเปิดคลิปมาผมว่าล้านทรายมาบอกกับป้า ว่าพ่อของป้านะเสียแล้ว
แม่เสียวันเดือนหลัง
รวมมาอยู่ได้
บ่ฮู้คือกัน
อืม
เห็นเด็ด
คือนางเตียงโซ่ โอ้ยจะเป็นเด้
แล้วว่าตักแล้วป้าแดงน่ะ
ยัง
ลูก
ตักนะแม่
ลูกใหญ่พ่อเนี่ยบัวลพาโคตรลง
เออ ป้าซักว่าอยู่ได้สามปุกนั่นไง
ไปป้า
ว้ายเอาเมื่อต้นกระปุกหนึ่งเดี๋ยวเอากับเปลี่ยนกระปุกโลดโอ้ย
เอากระปุกเอามาคืนนะผู้เจ้าไปทอดกระปุกก็ได้เขาบอกเจาะกระเจาะใจ
โอ้ยซูอย่าว่านะ เรื่องอันนั้นนะ เรื่องบานอัปมงคลนะมันต้องเว้า อืม นี่เสือซู กูซื้อมาจากโรงพยาบาล อืมปลาแดกว่ะเนาะ
หอม
ให้มึงกับพัวมาให้กูตัวละสามสิบพัน
ตัวนี้ห้องไฟเถอะ
ส่วนข้าวมังตานะ อันตัวละแปดสิบ
แห้งได้
ใส่ L หนึ่งของไพ่นี่อีเอ้ย
ไซเอลของน้องหมวย
นี่ได้ อ้าว
มันใส่ใส่ L ผมบอก
อืมมันก็อ้วนอยู่
บอก
อ่ะ
เออกลัวมันสิน้อยผมบ่จัก
ใส่มันติละ
โอ้พอดีเฮา
มันน้อยไม่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพ่ออกมาใส่ตัวนี้
เอาไปใส่ได้
เอาเอว
ใช่ไหมของบาโดยกับ
ตัวเวียนมาเวียนกับเอว
ใส่
บ่เป็นเอวของอีเดือนเอ็มบ่เออของอีได้
เอ็มนั่นมันใหญ่
ฮะสิว่าใส่บ่ได้
ไม่ใช่ตุ้มยวง
คือมาซีคือมาตัดปุด
เฮ้ยบ่าวดุยมันบ่น้อยติเฮ้ย
น้อย
พอดีดุยเนาะ
คือมันก็โตใหญ่
อ๋อเอาเมื่อละเมื่อให้เขาเด้อด้า
ให้ไม่ดุย
พอไอ้มวยน่ะไปเอามาใหม่ในทงน่ะแน่นเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนไว้
เอาสีเนี้ย
ทงในรังอันกระเป๋าลากกูนั่นเอาไปเปลี่ยนใส่เอ็มมา มันใหญ่โพดอันนี้นะ
ทำใจทำใจสิไปจุ่มเลยนี่ได้ไหม
เอารถฉันเอารถ
ใส่ได้มื้อนี้นะ
ไม่เลยกับสามีค่ะ
ของมึงกับผัวคนละโตสีขาวกับสีชมพูนั่น
โอ้ยอยากแบบมันนี่กูอยากแบบแบบเดียว
อีจอยนางนี่ดีเนี่ยกี้มึงสิออกโอ้ยขึ้นไปจะนางเฮียมอีเพื่อนนะผมปาทองเลอะเลอะเปิดเซอร์ขึ้นไปได้ไหมอันนี้จะมาหนังไงก่อนโอ้ยปาโต
สบายดี
มารวมตัวกับอุ้ยเข่าอืมเข่าจนมาเบิดดามมึงมาหนังทางหนาพี่ลูกบักดาม
ผู้ใหญ่ก็หมู่น่ะ
เขาใหญ่
ไปจอยมันยัง
โคตรโพ
แจกเป็นนัวบ่เนาะคือมันรวมตัว
แป้งนัวนะของอันน้องมินนี่
ฉันบอกเขาเรียกว่าสิเอามา
สองห่อกับของอันบ่าวดาวสองห่อ
กับป้าเนาะ
นี่แหละขอบคุณป้าลูก
ขอบคุณเลยนะค่ะป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อผักแนวแซ่บมาให้หนูหน่อย
ที่ได้หัวลุกหัวหล่อน
มือนิกา เป็นวันดีอะไรพี่น้องเอ้ยเอิญมารวมตัวกัน อันซื้อเสือมากกับลายมือแล้วของนำมาห่อลายมือแล้ว กับแป้งนัวนะ
ปกติ
อืม เสือมาฝากทีมงานดำนา ตอนมานะของบอได้ซื้อเดี๋ยวน้องเวลามันกัดจักเอียงดอกสปนคนเค
หนังคอยบังจะเบิดบ่ป่า
อืม
นี่ขาวกับซีไม่ต้องเดือนเลย ขาวจูดผูน
สีเดียวกันอย่ามายังนอกที่ดำเดี๋ยวมาขายนอก
ไว้หลายๆเด้
ดามยับเข้าไป เออ ยับเขา
ขอบใจคนถามให้ลายซื้อมาฝาก
กูซื้อมาฝากยับซื้อมาขายให้สูเอามาให้กูหัน
เตรียมเลยมาตายได้แปดหมื่น
เอ้ยแคทบ่ได้บ่ ยังตัวหนึ่งฮะเด้
ตัวนี้นะแสนซาวเขาลดแสนหนึ่ง
เดี๋ยวไปละจะเอายังตัวหนึ่งอยู่ในในนะ
เจ๊เขาลอย
เหลือตัวหนึ่ง
บ่ได้กิน
อะไร
ไม่เมื่อเจ้าก็ลง
ไพ่มาบอกขบวะเบิ่งก็เด้อ
ป้า
เป็นยังไงบอกเบิ่งก่อนมากิโล พอดีเลยเดือนนั้นเสือสี่สิบเลยกิโลร้อยนึง จัดไป
สองสองตัวกับสองร้อย
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็พอดีมีคุณแม่ทางอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะพี่น้อง ฝากเงินมาให้อัน ฝากเงินมาให้เฮาหกร้อย ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมาสามร้อยแต่ แต่พอตื่นมาเพิ่นเห็นบินมาหกร้อยเอ้า กล้องมันบ่พอกันเดี๋ยวนี้ซูมเบิ่งเบิ่งซูมบ่ได้
เนาะว่าเราไปเห็นว่า ไปคืน
โอ้ย
บ่
โอ้ยภาพมันบ่คม เพิ่นฝากมาหกร้อยดอลลาร์ อ่า ให้แม่บ่าวดาวนะห้าร้อย น้องแคทห้าร้อยคุณวาห้าร้อย บ่าวต้าห้าร้อยแม่น้องเดือนห้าร้อย คุณบ่าวหมีห้าร้อยเออมันบ่อยู่สละสิทธิ์ แม่น้องเทนห้าร้อย สาวจอยห้าร้อยน้องสาวหลาห้าร้อยเคยหลาห้าร้อย สาวเอื้อยห้าร้อยคุณสายแดก คุณสายแล้วห้าร้อย เจดามห้าร้อยน้องดามห้าร้อยน้องมินี่ห้าร้อย
แม่นอนใส่แดงมันสลัด
อีกุซี่ห้าร้อย
ให้ขอบคุณค่ะลูกไว้ไว้ขอบคุณค่ะ เจ้าก็มีชื่อ ขอบคุณค่ะ
บ่มันสิมาหาเส้นเจ้าใส่เด็กเด้
เออสละสิ
เออ
โอเคค่ะ
ไปกับไผวะ
ยันสลาซี
ความดื้อนะเอียงชูงกระโดดขึ้นมาทำแผลขา
โอ้ยจูบปาก
เบิ่งเงินก่อนเด้อ
สีนอนลงลูก
มินี่ดามเข้ามาไปไปมึงดู น้องแคทกับน้องมินนี่น้ำกัน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ด้วยกัน
ละลายเด้ออ้าว
ไปบัดนี้
นี่สิแบ่ง
แบ่งครึ่ง
อีเพื่อนสองตัวน่ะอีกเคยสองตัว
โอ้ยอีกุซี่
เออ
เวลาไปหันมานี่
บักดาม มึงกระเป๋าว่านะ เขาบอกว่า อ่าสองพ่อเมีย
เอาเนื้อได้
เคยหลาเคยหลา
เวลาตลาด
อืม
ครึ่งกัน
สีเครื่องบ่ดำ
สี่กูได้แล้ว
แม่น้องเทน กับเจดาม
เฮ้ย
ดีดี เข่าท่าแล้วเนาะว่า
มึงกับเบต้า
ลอกแล้วของแอร์นะ
เดือน
ลองแล้ว นอน เออเย็นอยู่นะยามฝน
ยังได้เลยเย
แต่ว่ามันยัง
จะโคตรเลยเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสาม
อีกูที่
สองคน
แนวเสียผู้ได้สิบ่มาก
ดำมึงได้แล้ว
ได้แล้ว
บ่าวดาวกับน้องเดือน
เอาก็ได้หลายเลยจ้ะ
แล้วกูก็ได้
เออให้เดือนจับ ตากกับไผ่
กำลังดัง
แม่เขาได้
กับแม่ นี่น่ะนี่เออ
เออ
หรือจะให้ข่อยผู้เดียวไปนี่
กับบ่าวดาวหรือไป
อีเจดำกับไผ่เกาะกับแม่ของเทน
เนื้อกระซองเสี่ยวนี่
ดำก็ว่า
น้องไม่นี่กับ
บ่ตาก็บ่ด
เฮากับ
กับบ่าวดำอีสั่ง
ดำได้แล้วก็แปลว่า
ดำมันก็สิว่า
คนเดียวก็ได้
เอาลงเลยเด้อบัดนี้พี่น้องลงเหรอ
แดกห้าร้อย
สู้ไปยืนนั่นไปอยู่อยู่น้ำกันดู
ด
กูลงแล้วนี่
สิเนี่ยเนี่ยมาว่ากับไอ้ไส้เด็ก
มันจะใกล้กัน
บักนี่ไปหาไอ้ต้า
เอาก็เป็นตาที่
เดือนนี้กับดาวจบ
หาใบจบแล้วค่ะแล้ว
ไม่นี่แล้วบัตรแคส
หนึ่ง
บ่มีกับกับกุซี่
สอง
ไก่เกาหัวห้าวเขาหัว
ครบแล้วนะ
กันสิใหายอีกก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
อุ้ยครบอะไรติ
เพราะว่าเฮาแข่งฝ่าย
ย่างไผ่ว่าย่างบ่าวมีครบเจ็ดพันบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออครบเจ็ดครบแล้วอายกขึ้นซีทุกคน
เอายกมือเอา
ยกแป้งนัวหาสูยกแป้งนัวน้ำเออ
กูได้หยอกก็เป็นของกูนั่นระบ่าวเจ้าขีดพิษหรือขีดซื้อแกบ่ได้หยกจะห่อเลยได้นี่นะ
ดำผัดได้สองโล
โอเค โอเค กราบขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆ นะครับ ที่เหลือนะ ที่เหลือเพิ่นให้อัน เพิ่นให้เลี้ยงหมูกระทะ
ขอบคุณลงมาจ้า
คุณแม่หลายๆเด้อขอให้สุขภาพ
เดี๋ยวมันอันอันนี้ก่อนจังเอิญก็มากินหมูกระทะใหม่
ให้ร่ำให้รวย
คือยืนผ่านหนาก่อน
ให้มาหาร้อยก็ให้รับกลับไปหาหาล้านเนาะคุณแม่เนาะ
ขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ครับ คุณแม่นะอายุหกสิบกว่าแล้วนะ
โอ้ยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณแม่เด้อ
หกสิบเจ็ด
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย
เจอแล้วโถขู่ภัยขู่มัน
เท้าก็โกก็มัน
เจดำคือเลี้ยงงัวบ่
กูเลยซื้อเงินเพอลืมคู่
อืม
เจเจสแดกค่าติดตึกสะดุ้ง
เออยังหาร้อยให้บ่าวมี
มันจะละอะไรแหละเขาโทร
มอต้าว่าเฮาก็สิเมื่อดำหน้าดำเอ้ยว่าซั่น
เนาะที่เหลือก็ไว้เลี้ยงหมูกระทะทีมงานเฮาอย่าลืมจัดหมูกระทะที่ให้ทีมงานนะ พู้นแหละ มื้อใดที่มันเหมาะเหมาะพู้นแหละ อันนี้ผัดพายุเข้าอยู่ กับอันซื้ออัน ซื้อไปเลี้ยงงานครอบครัวลูกหกแหน่ว่าซั้น
เดี๋ยวดอกเนี่ยใจจวดเลยเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณเบิดทุกคนที่ติดตาม
เป็นนวลใช่เป็นนวลดาวเด้
แป้งนัวขอบคุณมากมากเลยครับพี่
ไอ้ดาวไปเป็นนวลสองโล
ได้ครบแล้วแป้งนัวก็ดาย อีจ่อยก็ให้ไปแล้วมื้อนั้นนะ ยังแต่ลูกหกเด้อ ยังสิเอาไปให้อยู่ห่อหนึ่ง
ไอ้ดาวก็กินสามเดือน
อีเอื้อยไปเอาเสื้อมาให้น้องแคทแหน่ ยังตัวหนึ่งเนาะหั้นเดะ
ใจเธอเอ้ย
ไซส์ M นะ
โอ้ยกุซี่เอ้ย
บอลหั้นแหละ
โอ้ย
เฮ้ย อีกุซี่มันบ่ได้เงินนี่มันงอกเลยนี่นะ
อืม
เอาเอามาบุกให้เด้อสักข่อยเรียกบ่เห็น
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายหลายที่ติดตามไปแล้ว
สบายดี